สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกสมบูรณ์ มาจัดกันเลยดีกว่านะครับนะ เลือดกระเซ็นออกมาใบหน้าของหยวนชิงบิดเบี้ยวแต่เขาก็อดทนไม่แสดงท่าทีหรือตำหนิซือหาวเขาอดทนมองไปที่ซือหาวแล้วพูดออกมาอีกครั้งโดยบอกว่าทุกสิ่งสามารถคุยกันได้ในตอนนี้เจ้ามีอารมณ์ที่ร้องขอชีวิตแล้วหรือย้อนกลับไปตอนนั้นเมื่อข้าถูกส่งไปยังเมืองต้นกำเนิดเจ้าเคยคิดว่าจะมีวันนี้หรือไม่ซือหาวมองไปที่เขาอย่างไม่แยแส ใบหน้าหยวนชิงเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำเล็กน้อยหลังจากนั้นไม่นานเขาก็สงบลงอีกครั้งและควบคุมตัวเองได้อย่างเข้มแข็ง เขาไม่คิดเลยจริงๆว่าจะมีสถานการณ์ในวันนี้ ในตอนนั้นฝ่ายตรงข้ามคือผู้ฝึกฝนตัวเล็กที่เขาสามารถบดขยี้ได้ด้วยมือเพียงข้างเดียวใครจะคิดว่าเจ้าเด็กนั่นจะกลับมาคุกคามเขาได้เร็วขนาดนี้ ห่วงเขาอายุเท่าไหร่เขาอายุเพียงแค่20 ปีเท่านั้น แต่ตอนนี้เขาเป็นผู้ฝึกฝนขอบเขตปลดปล่อยตัวเองไปแล้ว เขากลายเป็นบุคคลที่ผู้อื่นได้แต่แหงนหน้ามอง ด้วยความหวาดกลัวและชื่นชม หยวนชิงเพราะว่ามันยากจะสงบลงในหัวใจเขาตอนนี้เต็มไปด้วยความสำนึกผิดเขาไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดที่เกิดความเกลียดชังระหว่างตัวเองและซือหาวแต่กลับรู้สึกเสียใจอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ที่ไม่อาจสังหารห่วงได้ตั้งแต่ตอนนั้น ในอดีตเขาได้รับคำสั่งจากตระกูลเฟิงให้ขัดขวางผู้สืบสายเลือดของคนบาปอย่างไรก็ตามไม่มีใครคิดว่าห่วงคนนี้จะพังงาดขึ้นมาในเวลาอันสั้น เขาถอนหายใจ จากภายในเขาทำได้เพียงตำหนิตัวเองที่ไม่เชื่อฟังคำเตือนของผู้เชี่ยวชาญอีกคนซึ่งไม่ต้องการให้เขาเผชิญกับภัยพิบัติร้ายแรง มิฉะนั้นเขาอาจจะฆ่าซือหาวไปแล้ว ในตอนนั้นเขายังคงไม่สำนึกผิดเพียงแต่เสียใจที่เขาไม่ได้ฆ่าห่วงในตอนนั้นเขาพลาดโอกาสเนื่องจากความลังเลชั่วขณะ เจ้าไม่เต็มใจในดวงตาเจ้ามันบอกข้าว่าเจ้าไม่เต็มใจเจ้ารู้สึกเสียใจที่ไม่ได้สังหารข้าในตอนนั้น ซือหาวกล่าวหยวนชิงตื่นตระหนกแม้แต่เรื่องนี้อีกฝ่ายก็ยังสามารถมองทะลุได้ ประสาทสัมผัสของอีกฝ่ายเฉียบแหลมเกินไป สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกสยดสยองขึ้นมา ข้าแค่พูดขึ้นมาลอยๆเท่านั้น ไม่นึกว่าเจ้าจะมีความคิดเช่นนี้อยู่จริงๆ เสียงซือหาวเย็นชามาก เป็นไป ได้ยังไง มันจะเป็นไปได้ยังไง สหายน้อยข้าไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้น หยวนชิงรีบอธิบาย เสียงที่คมชัดดังขึ้นแขนซ้ายหยวนชิงถูกหั่นและหลุดออกจากร่างกายเขา ผลเลือดสาดกระจายออกมาด้านนอกเป็นฉากที่น่าสยดสยองเล็กน้อย หยวนชิง ส่งเสียงครวญครางอู้อี้เซไปข้างหลัง ร่างกายเขาแทบจน จะจมลงไปในพื้นดิน ผิวของเขาเป็นสีขาวราวซีดไร้สีสันไปแล้ว ซือหาวตัดแขนของเขาออกมาอีกข้าง นี่เป็นอาการบาดเจ็บร้ายแรงที่ทำให้ใบหน้าของหยวนชิงบิดเบี้ยวภายในเต็มไปด้วยความกลัว ไม่ใช่ว่าหยวนชิงไม่ต้องการต่อสู้ แต่เป็นเพราะก่อนหน้านี้ เขาอนุมานได้ว่าเขาไม่มีโอกาสแม้แต่น้อยตราบใดที่เขาโจมตีเขาจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย สหายเต่าข้าสำนึกผิดแล้วข้าขอใช้ข้อมูลบางอย่างเพื่อแลกกับชีวิตหยวนชิงกล่าว เจ้าก็แค่สุนัขตัวหนึ่งที่คอยทำธุระให้ตระกูลเฟิง ตัวตนอย่างเจ้าจะสามารถเข้าถึงความลับได้มากแค่ไหนกัน เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นผู้สูงสุดหรือพวกเขา ถึงจะแบ่งปันความลับให้เจ้าแต่หากว่าเจ้ามีความลับของผู้อมตะเรื่องนี้ยังพอคุยกันได้ ซือหาวกล่าวอย่างเย็นชาและไม่ถูก รบกวนด้วยท่าทีของเขา ใบหน้าหยวนชิงบิดเบี้ยวอย่างน่าเกลียดเขาต้องการจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ยิ่งคิดเรื่องนี้ความหวาดกลัวเขายิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เขาไม่ต้องการติดตามคนของตระกูลเฟิ่งไปสู่ชีวิตหลังความตายเมื่อเผชิญกับความดูถูกประเภทนี้บุคคลระดับผู้ยิ่งใหญ่ จะต้องตอบโต้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามหยวนชิงกับก้มศีรษะลง กว่าเดิมเขาเอาหัวโขกผืนไม่หยุด ต้องการให้ซื้อหาไว้ชีวิต เขายอมจำนนต่อความอัปยศอดสูขอเพียงมีชีวิตอยู่เท่านั้น แม้ว่าเขาจะรู้ว่าโอกาสนั้นมีไม่มากนะ แต่เขาก็ยังไม่ อยากยอมแพ้กับมัน สหายเต่าเจ้าไม่รู้ว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงเขาพูดเพื่อดึงดูดความสนใจซือหาว ซือหาวมองอย่างเย็นชาโดยใช้ความเงียบสร้างความกดดันให้ฝ่ายตรงข้าม จู่ๆหยวนเชียวรู้สึกเหมือนเขาทำผิดเกินไปเหตุการณ์เมื่อสักครู่เขาควรต่อสู้อย่างกล้าหาญแม้เขาจะตายแต่ก็เพียงเท่านั้นอย่างไรก็ตามเมื่อเขาละทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองไปแล้วเขาก็ต้องทำมันต่อไปถึงที่สุด 3,000 แคว้นเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีบรรพบุรุษโบราณตำหนักเซียนเท่านั้นที่เป็นผู้อมตะแต่อย่างน้อยสุดยังมี อีกหนึ่งหรือสองคน มีหนำซ้ำตอนนี้พวกเขายังกำหนดเป้าหมายมาที่เจ้าอีกด้วย หากเจ้ามีข้อมูลพวกเขาบางทีเราอาจจะพอคุยกันได้ ในสุดซือหาวก็พูดขึ้น เป็นเพราะเขาได้ยินมานานแล้วว่า3,000 แคว้นมีผู้อมตะอย่างน้อย2หรือ3คน นอกเหนือจากการดำรงอยู่ของผู้อมตะที่อยู่ใน ตำหนักเซียนแล้วคนอื่นดูลึกลับมาก ถ้าเจ้าสาบานว่าจะปล่อยข้าไปหลังจากที่ข้าบอกเจ้าหมดทุกอย่างหยวนชิงกล่าวซือหาวหัวเราะเยือกเย็นและโหดร้ายมากเขายกมือขึ้นอีกครั้ง ถ้าเจ้าบังคับข้าก็จะไม่พูดยิ่งไปกว่านั้นหากเจ้าต้องการค้นวิญญาณข้ามันจะไม่มีประโยชน์หยวนชิงตะโกนเขาถอยกลับมาเพราะกลัวว่าซือหาวจะลงมือสังหารเขาทันที ในทิศทางรัศมีดาบพุ่งออกมาจากปลายนิ้วซือหาวนี่คือคำตอบเขาเขาไม่ยอมรับความ ต้องการประเภทนี้เด็ดขาด เขาระเบิดร่างกายหยวนชิงทันทีหยวนชิงเกี่ยวร้องอย่างน่าสังเวชรัศมีดาบซือหาวน่ากลัวมากร่างครึ่งหนึ่งของหยวนชิงแหลกเป็นชิ้นๆพลังทำลายล้างพลังงานดาบนั้นน่าตกใจเกินไปมันทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ พูดมาบางทีข้าจะปล่อยเจ้าไปหากมีประโยชน์จริงๆ ซือหาวกล่าว หยวนชิงคำรามด้วยความโกรธเขย่าความว่างเปล่าจนสั่นสะเทือนเขารู้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ยอมปล่อยเขาไปอย่างแน่นอนร่างกายทั้งหมดเขาปะทุขึ้น เขาพยายามปลดปล่อยศักยภาพตัวเอง ให้ขึ้นสู่ระดับสูงสุดเพื่อต่อต้านซือหาว อย่างไรก็ตามเขาประเมินความแข็งแกร่งซือหาวต่ำไป รัศมีศักดิ์สิทธิ์ปั๊บ กดขึ้นนอกร่างกายซือหาวแสงหลากสีไม่มีที่สิ้นสุด ปกคลุม สถานที่แห่งนี้ หยวนชิง พบว่าเขา ไม่สามารถขยับตัวได้เขาถูกปิดผนึกแล้ว ทุกวิธีของเขาล้วนล้มเหลว เจ้า ถึงกับกล้าอวดอ้างว่าตัวเองมีความรู้เกี่ยวกับผู้อมตะเหล่านั้นแม้แต่บุคคลระดับสูงของตระกูลอมตะยังไม่มีทางรู้เกี่ยวกับความลับของพวกเขา ซือหาวกล่าวอย่างเย็นชาข้ารู้ว่าหนึ่งในผู้อมตะครอบครองขวานโบราณเล่มหนึ่งหยวนชิงกล่าวแล้วยังไง ซือหาวกล่าวเขาเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนยิ่งกว่านั้นยังเห็นขวานโบราณนั้นด้วยมันเสียหายจนแทบไม่สามารถรักษาสถานะอาวุธเซียนไว้ได้ย้อนกลับไปในระหว่างการต่อสู้ 3,000 แคว้นเมื่อเขารอดชีวิตจากซากเปลี่ยนโบราณมีศัตรูมากมายล้อมเขาจากทุกด้านเทพหลิวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับการต่อสู้กับทุกคนเพื่อปกป้องเขา ในท้ายสุดมี เลิศอีกาเวท ที่สืบเชื้อสายมาจากสวรรค์ยิ่งกว่านั้นขวานโบราณที่โอบล้อมไปด้วยพลังแห่งความโกลาหลยังปรากฏออกมาด้วยมันวิงวอนให้เทพหลิวแสดงความเมตตาต่อเจ้าสำนักทั้งหมดที่พยายามโจมตีซือหาว เมื่อเขาคิดย้อนกลับไปตอนนี้ปรมาจารย์ขวานโบราณคนนั้นน่าจะเป็นเซียนอมตะคนหนึ่งอย่างแน่นอน ซือหาวถอนหายใจ เมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้เขาอดไม่ได้จะนึกไปถึง เทพหลิวไม่ทราบว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ใดพวกเขายังมีโอกาสได้พบกันอีกครั้งหรือไม่ เส้นทางที่ซือหาวก้าวเดินต่อไปนั้นเป็นสิ่งที่เขาสุดปัญญาจะตามทัน ก่อนหน้านี้เทพหลิวถูกทำลายไปแล้วในยุคเซียนโบราณแต่ท้ายสุดเขาสามารถบ่มเพาะพลังขึ้นมาใหม่ในหมู่บ้านหินผาเทพหลิวประสบกับความวินาศกลายเป็นเมล็ดพันธุ์จากนั้นเขาก็กลับมาทรงพลังอีกครั้งแต่ในสุดเขาก็ถูกโจมตีจากสายฟ้าโบราณ จนตกลงสู่สวรรค์ อาจกล่าวได้ว่าเทพหลิวในยุคนี้ไม่ใช่วิญญาณผู้พิทักษ์เซียนโบราณอีกต่อไป เพราะ เขากำเนิดจากจุดเริ่มต้นอีกครั้งสิ่งที่ถูกทำลายไปไม่เพียงแต่ระดับบ่มเพาะเขาเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงความทรงจำเขาอีกด้วย อย่างไรก็ตามในท้ายสุด ตราบใดที่เขาสามารถบ่มเพาะกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ในอดีตความทรงจำทุกอย่างเขาก็จะกลับคืนมา ซือหาวเชื่อว่าเทพหลิวในปัจจุบันน่าจะฟื้นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แล้วเพราะครั้งสุดท้าย เมื่อเขาเข้าสู่อาณาจักรเซียนและซานซาง รวมไปถึงเซินหมิงพวกเขาได้ค้นพบร่องรอยเทพหลิวทิ้งไว้ระหว่างทางเขื่อนนั้นให้เบาะแสบางอย่างแม้แต่ผู้อมตะที่แท้จริง ยังต้องตายบนเขื่อนนั้นในขณะที่จุดมุ่งหมายเทพหลิวอยู่ที่หลังเขื่อน นั่นย่อมแสดงเห็นว่าพลังของเขามีมากพอจะฆ่าไป หลังจากที่เมื่อรอยไปชั่วขณะ ซือหาวก็ตะคอกออกไปว่าในเมื่อความลับเจ้าไม่มีประโยชน์เจ้าก็ออกเดินทางเถิดเขายกมือขึ้นกำลังจะลงมือสังหารหยวนชิง เป็นเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาสามารถค้นพบได้เอง โดยไม่ต้องถามหยวนชิง เซียนอมตะฉินดำรงอยู่มาตั้งแต่ยุคโบราณ ความรู้ที่อยู่ในหัวของเขานั้น สามารถถ่ายทอดออกมาอย่างไม่สิ้นสุด อย่าข้าจะบอกความลับบางอย่างให้เจ้า หยวนชิงเกี่ยวร้อง ภายใต้เสียงเกี่ยวร้องของหยวนชิง ซือหาวปลดปล่อยรัศมีของดาบ ออกมาอีกเส้นหนึ่งมันตัดเข้าที่เอวเขาจนขาดออกเป็น สองท่อนอย่างไร้ความปราณี ซือหาวรู้สึกว่าการทำเช่นนี้ จะทำให้หยวนชิงไม่กล้าเล่นลูกไม้อะไรอีก เมืองโบราณต้นกำเนิดเป็นสถานที่ที่อาจมีเส้นทางไปสู่อีกโลกหนึ่ง เขาคำรามออกมาด้วยความกลัวอย่างแท้จริง เมื่อซือหาวได้ยินดังนั้นเขาก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรอีก เส้นทางสู่โลกอื่น มันนำไปสู่ที่ไหน เขานึกถึงทายาทของผู้พิทักษ์ ในตอนนั้นเขาวิ่งไปที่เมือง โบราณต้นกำเนิดโดยต้องการค้นหาความลับบางอย่างเกี่ยวกับ บรรพบุรุษเขา ในสุดก็ทำให้เลือดสีดำข้างพุ่งออกมาทำให้เหมืองโบราณเต็มไปด้วยเลือดมันเป็นเหมือนสุสานเซียหรือเปล่าหลังจากหลายปีผ่านไปบุคคลที่ไม่ใครเทียบได้จะกลับมาจากที่นั่นหรือไม่ แค่นี้หรือซื้อหาตะโกนข้าหยวนชิงตกอยู่ในการประหม่าแม้แต่ปากก็ไม่สามารถกล่าวออกมาได้ ทั้งหมดที่เจ้ารู้แค่นี้ใช่ไหมแล้วเจ้าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปทำไม ซือหาวกล่าวอย่างเย็นชาและจากนั้นเขาก็ไม่รังเลต่อไปอย่า หยวนชิงเกี่ยวร้องหน้าเสียดายที่ครั้งนี้ซือหาวไม่ได้ให้โอกาสเขาแล้ว ดาบเล่มหนึ่ง ฟันลงมาตัดผ่านวิญญาณดั้งเดิมเขาบดขยี้เขาจนกลายเป็นเศษเสี้ยวแห่งแสงก่อนจะสูญสลายไป หยวนชิงถูกฆ่าซื้อหาวถอนหายใจได้ความโล่งอก ในที่สุดกรรมนี้ก็ได้รับการแก้ไข ไม่มีผู้เชี่ยวชาญตระกูลเฟิ่งแม้เพียงคนเดียวที่สามารถหลบหนีได้พวกเขาทั้งหมดถูกสังหารหลังจากนี้ ต่อศัตรูเหล่านี้ซื้อหาวไม่แสดงความเมตตาใดๆคนพวกนี้มาเพื่อสังหารเขา เรื่องอะไรที่เขาจะเมตตาศัตรูนั่นเป็นเรื่องน่าหัวเราะ ลมพัดผ่านมาโลกทั้งใบก็สงบลงซื้อหาวถอนหายใจเขาเดินสำรวจสถานที่แห่งนี้มุ่งหน้าไปยังเผ่าพันธุ์หยินใหญ่จากนั้นกลับไปที่เผ่าพันธุ์หยางใหญ่เส้นทางไหนคือเส้นทางกลับ ที่จุดสูงสุดของแม่น้ำหยินใหญ่ หรือแม่น้ำหยางใหญ่อันไหนเป็นของจริง ทันใดนั้นจิตใจซือหาวสั่นสะท้าน บางทีทั้งคู่อาจเป็นเรื่องจริงเขารำพึงออกมาเบาๆหยินที่ยอดเยี่ยมและหยางที่ยอดเยี่ยมส่วนสูงสุดของหยางคือหยินหยินที่รุนแรงสุดคือหยาง จุดสิ้นสุดของแม่น้ำหยินใหญ่และจุดสิ้นสุดของแม่น้ำหยางใหญ่ไหลมารวมกันที่ไหน ซือหาวรู้สึกหวั่นไหว อย่างมากรู้สึกว่านี่อาจเป็นไปได้ทันใดนั้น เขารู้สึกสะเทือนใจราวกับเห็นทางกลับบ้าน และพบกับความหวังในที่สุด สถานที่แห่งนั้นอยู่ที่ไหนกันตามสิ่งที่ทั้งสองตระกูลพูดมันอยู่ในความว่างเปล่าและดำรงอยู่ตลอดเวลา แม่น้ำประเภทนั้นไม่ใช่แม่น้ำหยินใหญ่ใต้ดินหรือแม่น้ำหยางใหญ่แต่เป็นแม่น้ำที่เกิดขึ้นจากกฎธรรมชาติที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตลอดกาลของสวรรค์และปัตตภี ซือหาวต้องการเริ่มต้นศึกษาเรื่องนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอย่างไรเขาถอนหายใจรู้สึก ทำอะไรไม่ถูก ในที่สุดเขาก็เดินกลับด้วยความเสียใจสถานที่แห่งนี้มีพรมแดนติดกับดินแดนที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ เขาจำได้ว่าสถานที่แห่งนั้นโรคเซียนโบราณที่เขาเคยต่อสู้อยู่ช่วงเวลาหนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อการต่อสู้ระหว่าง อัจฉริยะ 3,000 แคว้นสิ้นสุดลง โรคเซียนโบราณปรากฏขึ้นและเชื่อมโยงเข้ากับ 3,000 แคว้นซึ่งมันตั้งอยู่ในดินแดนที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ในอดีตมีหลายสิ่งเกิดขึ้นในโลกเซียนโบราณ ซือหาวได้สังหารทารกศักดิ์สิทธิ์ และทารกศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด เขาต่อสู้กับอัจฉริยะจากที่ต่างๆจน กระทั่งพังงาดขึ้น มาอย่างทรงพลัง นอกจากนี้ยังมีคนจำนวนน้อยจากเซียนโบราณที่สร้างมิตรภาพที่ดีกับเขาซือหาวเคยช่วยพวกเขา กำจัดคำสาปทำให้พวกเขาออกจากโลกเซียนโบราณคนผู้นี้ได้ช่วยเขาต่อสู้กับปรมาจารย์นิกายต่างๆหากเป็นในอดีตหากซือหาวต้องการเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่มีใครอยู่จะต้องมีอันตรายอย่างมากแต่ตอนนี้เขาสามารถเดินผ่านมันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่เขาไม่ต้องเข้าไปถึงส่วนลึกของมันเพียงแค่เขาบินอยู่บนท้องฟ้าทุกอย่างก็จะปลดปล่อย เมื่อเขายังคงอยู่ห่างออกไปเขาสัมผัสเกี่ยวกับรัศมีรับชนิดหนึ่ง นี่เป็นพลังแห่งเต๋าที่เป็นเอกลักษณ์ของอาณาจักรเซียน ราวกับว่ามันข้ามแม่น้ำแห่งกาลเวลามาที่นี่ ด้วยตนเอง กฎเต๋าใน ดินแดนโบราณแห่งนี้ถือได้ว่าค่อนข้างสมบูรณ์เป็นดินแดนที่ เทพเจ้า สรรสร้างอย่างแท้จริง เมื่อซือหาวเข้าสู่อาณาจักรเซียนโบราณก็เกิดความปั่นป่วนขึ้นทันทีมีคนมากมายเริ่มมองเห็นเขาฮ่าฮ่าผู้อาวุโสคนหนึ่งหัวเราะออกมา จากนั้นเผ่าพันธุ์แห่งความงามอสูรศิราและผู้คนระดับสูง ล้วนมาที่นี่จนหมดเมื่อพวกเขาเห็นซือหาวอีกครั้งพวกเขาก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นดวงตาพวกเขาลุกโชติช่วงราวกับเปลวไฟน้องชายในสุดเจ้าก็มาแล้วในสุดความปรารถนาที่สิ้นหวังของเราก็นำเจ้ากลับมาแล้วคนเหล่านี้กระตือรือร้นเกินไปพวกเขาทั้งหมดหัวเราะเสียงดังพากันล้อมรอบซือหาวไว้ตรงกลางความกระตือรือร้นอย่างไม่สมเหตุสมผลของพวกเขาทำให้ซือหาวค่อนข้างตกใจ เขารู้เหตุผลว่าทำไมไม่ใช่เพราะพวกเขาเป็นมิตรสหายที่ดีต่อกันเท่านั้นแต่เพราะตอนนี้เขา มาซือหาวสามารถช่วยพวกเขาแก้คำสาปได้ผู้คนอาณาจักรเซียนโบราณทุกคนต้องทนทุกข์ทรมานจากคำสาปลึกลับไม่มีใครสามารถมีชีวิตอยู่ได้นาน ความทุกข์ทรมานประเภทนี้ติดตัวพวกเขาไปตลอดชีวิตมีเพียงของเหลวสายฟ้าเท่านั้นสามารถปลดปล่อยพวกเขาจากสิ่งนี้ได้ ของเหลวสายฟ้าจากบททดสอบแห่งสวรรค์ปกติไม่สามารถช่วยพวกเขาได้ต้องเป็นของเหลวสายฟ้าที่มาจากบททดสอบแห่งสวรรค์ซึ่งแข็งแกร่งมากเป็นพิเศษเท่านั้น ในสามคนแพ้นี้มีกี่คนที่สามารถข้ามผ่านบททดสอบแห่งสวรรค์พวกนั้นได้ ซือหาวเคยช่วยเหลือพวกเขามาก่อน บางคนก็ได้รับการปลดปล่อยจากคำสาปไปนานแล้วแต่ยังมีผู้คนมากมายที่คำสาปยังคงหลอกหลอนพวกเขาอยู่ ตอนนี้เมื่อซือหาวกลับมามันทำให้พวกเขาตื่นเต้นและเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นธรรมชาติควรทราบว่ายังมีผู้คนอีกมากมายจากเผ่าพันธุ์พวกเขาที่ต้องทุกข์ทรมานจากคำสาป ไม่ต้องกังวลระดับบ่มเพาะข้าตอนนี้แตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิงของเหลวสายฟ้าที่ข้านำออกมาด้วยเพียงหยดเดียว ก็สามารถช่วยพวกท่านทุกคนได้ ซือหาวสัญญาเมื่อพูดถึงเรื่องนี้คนในตระกูลต่างๆรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากหลายคนมีความสุขอย่างไม่น่าเชื่อพวกเขา ล้อมรอบซือหาวทั่วร่างกายจนคล้ายกับดาวล้อมเดือนน้องชายสีหน้าเจ้าไม่ค่อยดีเลยเจ้าพบปัญหาบางอย่างหรือไม่ มีคนถามออกมาเพราะพวกเขาเห็นว่าหลังจากที่พวกเขาเชิญซือหาวเข้าสู่ดินแดนนั้นบริสุทธิ์ ของพวกเขาทั้งอย่างนำอาหารนั้นโอชามามอบให้ซือหาวแต่เขากลับเหม่อลอยเป็นบางครั้ง เรื่องนี้ทำให้ทุกคนตกตะลึงพวกเขารู้ดีว่าที่ผ่านมาเจ้าหนูคนนี้ชื่นชอบการกินอาหารดีๆแม้ว่านิสัยเขาค่อนข้างป่าเถื่อนแต่หากพูดถึงเรื่องอาหารเขาไม่เคยปฏิเสธมาก่อน ตอนนี้มีอาหารอร่อยอยู่เต็มโต๊ะแต่ความสนใจเขากลับเหม่อลอยไปที่อื่น ข้ากำลังพยายามหาทางกลับบ้าน ซือหาวไม่ได้ปิดบังอะไรเขาเล่าสถานการณ์เขาให้ทุกคนฟังเขาทราบดีว่าคนเหล่านี้เป็นเผ่าพันธุ์โบราณไม่มีทางที่พวกเขาจะทราบเส้นทางกลับลงสู่ดินแดนต่ำกว่าได้ แม้ว่าเขาจะมีความหวังอยู่บ้างแต่เมื่อเขาเล่าออกมา คนพวกนี้กลับทราบสถานที่แห่งนั้นจริง จุดสิ้นสุดของหยินที่ ยิ่งใหญ่และหยางที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ใช่แม่น้ำแห่งความว่างเปล่าในตำนานหรือ มีคนกล่าวด้วยความสงสัยถูกต้องสถานที่นั้นแน่นอน ผู้อาวุโสอีกคนพยักหน้าพวกท่านทุกคน รู้เกี่ยวกับสถานที่แห่งนั้นไหมซือหาวตกใจมีบันทึกในตำรากระดูกของบรรพบุรุษที่ตกทอดมา ว่ามีสถานที่แห่งนั้นอยู่จริงผู้อาวุโสเผ่าพันธุ์ม้านะม้าเนี่ย8วิญญาณเก่าซือหาวรู้สึกมึนงงเมื่อไม่นานมานี้เขายังกังวลว่ามองไปทางไหนใครจะคิดว่าตอนนี้ จู่ๆ ก็มีความคืบหน้าโดยที่ไม่คาดคิดมาก่อน นี่เป็นข่าวดีที่มาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวคนเหล่านี้ไม่เคยไปที่นั่นและไม่มีทางให้พวกเขาไปที่นั่นเพราะพวกเขาอาศัยอยู่ในดินแดนเซียนโบราณเนี่ยอยู่เสมอโดยทั่วไปแล้วพวกเขานับว่าถูกตัดออกจากโลกโดยสมบูรณ์สำหรับเส้นทางนั้นมันไม่ได้อยู่ในสถานที่แห่งนี้เลย หลังจากนั้นไม่นานก็มีใครบางคนนำตำราโบราณมาให้ซือหาพวกเขาอธิบายสิ่งต่างๆทีละคำทีละประโยคให้ซือหารับฟังเพื่อช่วยเขารู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ดินแดนที่หยินและหยางตัดกันแม่น้ำสองสายในความว่างเปล่าสถานที่หยินหยางและหยางใหญ่ติดต่อกันในโลกนี้มีหยางที่ยิ่งใหญ่และหยินที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองเป็นศัตรูกันแต่มันก็สามารถเปลี่ยนรูปซึ่งกันและกันได้เช่นกันสถานที่อย่างนั้นเป็นที่ที่หยินและหยางถือกำเนิดขึ้นมานั่นเอง อาจกล่าวได้ว่าทุกสิ่งในโลกนี้มาจากหยินและหยางสิ่งที่เรียกว่าหยินที่ใหญ่และหยางที่ยิ่งใหญ่เป็นตัวแทนของกฎธรรมชาติสองข้อ ในท้ายที่สุดมีอีกตระกูลหนึ่งที่มีพบตำราหยกหลายเล่มรายละเอียดบันทึกไว้ในนั้นละเอียดยิ่งขึ้นทำให้ระบุตำแหน่งที่แม่นยำอยู่ในดินแดนปิดผนึกเมื่อได้รับการยืนยันในสุดทุกคนที่นี่ก็สูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บแม้แต่ซือหาวก็ตกใจสถานที่ประเภทนั้นเขา เข้าไปไม่ได้แน่นอนมันจะเป็นการขุดหลุมฝังศพตัวเองเท่านั้นมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงเขาตกตะลึงดินแดนปิดผนึกแห่งชีวิตมีมาตั้งแต่ยุคเซียนโบราณเป็นดินแดนที่น่ากลัวยิ่งหลังจากผ่านไปหลายปีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นั่นกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะไปนานแล้ว สหายน้อยข้าคิดว่าเจ้าควรยอมแพ้เรื่องนี้ซะเถิดแม้ในยุคโบราณสถานที่แห่งนั้นก็ไม่ใช่สถานที่ที่สามารถเข้าไปได้ พวกเขาทำตัวเป็นกลางมาโดยตลอดแต่เมื่อถูกยั่วยุจะเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมากมายใครบางคนพูดพร้อมถอนหายใจ ในสมัยนั้นพวกเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตอมตะแล้วซื่อหาวันไหว ใช่ดินแดนปิดผนึกบางแห่งดำรงมาตั้งแต่ก่อนยุคเซียนโบราณสีหนึ่งในนั้นพยักหน้าและแสดงออกของเขาซับซ้อนซื่อหาวตกใจเช่นกันต้นกำเนิดของดินแดนปิดผนึกเหล่านั้นล้วนยิ่งใหญ่มากเขาอับจนปัญญาอย่างแท้จริงตอนนี้เขาควรจะกลับบ้านยังไงทุกอย่างยาก ทุกอย่างลำบากมากดินแดน ปิดผนึกแห่งนั้นอยู่ใน3,000แคว้นหรือทันใดนั้นซือหาวตกใจเขาสังเกตเห็นว่าบันทึกในตำรา หยกเล่มนี้อยู่ใน3,000แคว้นนั่นเองอย่างไรก็ตามเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนว่า3,000แคว้นมีดินแดนปิดผนึก จากสิ่งที่เขารู้ดินแดนปิดผนึกที่ดำรงอยู่มาตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันล้วนอยู่ในก้าวสวรรค์เบื้องบนห่างไกลจากโลกของมนุษย์มันเป็นเรื่องยากที่จะค้นหาพวกเขา ไม่มีดินแดนปิดผนึกอยู่ในดินแดนอันยิ่งใหญ่นี้หรอกหรือ แม้แต่ชาวเมือง เซียนโบราณก็ยังตกตะลึงอย่างมากโรคแห่งไม้กางเขน หยินหยางไม่มีอยู่ในโลกนี้ต่อไปแล้วหรือ ดูเหมือนพวกเขาจะค่อนข้างเชื่อเรื่องนี้ไม่ลงถ้าไม่เคยได้ยินมาก่อน อย่างน้อยที่สุดในดินแดนแห่งนี้ก็ไม่มีดินแดนปิดผนึกอย่างแน่นอนซื้อหามึนงงทุกคนที่นี่ต่างมึนงง เริ่มพูดคุยกันซื้อหาคว้าโอกาสในการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ โดยละเอียดในสุดเขาก็ยืนยันตำแหน่งที่แม่นยำหลังจากนั้นเขาก็นำของเหลวสายฟ้าออกมาเล็กน้อยนี่เป็นของเหลวสายฟ้าที่มาจากสายฟ้าในตอนเขาข้ามผ่านบททดสอบแห่งสวรรค์ในเมืองจักรพรรดิเพียงหยดเดียวก็เพียงพอละลายคำสาปของผู้คนนับไม่ถ้วน หลังจากที่ผู้คนมากมายกินเข้าไปไม่เพียงแต่ จะได้รับการฟื้นฟูสภาพสูงสุดในท้ายสุดพวกเขาก็ยังสามารถสร้างความก้าวหน้าบางอย่างอีกด้วยในตอนท้ายซือหาวกล่าวอำลาเขากำลังจะไปที่โลกแห่งหยินหยางซึ่งอยู่ในดินแดนปิดผนึก ในเวลาเดียวกันเขาต้องการยืนยันว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกแห่งหยินหยางมันยังคงเป็นดินแดนปิดผนึกอยู่หรือไม่เหตุใดจึงไม่มีบันทึกใน3,000แคว้นไม่มีใครพูดถึงการมีอยู่ของมันซือหาวนั่งบนสิงโตสีทองคราวนี้พวกเขา เดินทางจากแท่นบูชาเคลื่อนย้ายมาถึง แคว้นแห่งหนึ่งจากนั้นพวกเขามุ่งตรงไปยังสถานที่ตั้งของโลกหยินหยางหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ยืนยันได้ว่าใกล้จะถึงจุดหมายแล้วสถานที่แห่งนี้รกร้างมากและแห้งแล้งมากเช่นเดียวกันมีเศษหิน หรืออิฐอยู่ทุกคนทุกแห่งล้วนกลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้ววัชพืชขึ้นปกคลุมทุกที่ มันไม่เหมือนกับสถานที่โออาทั่วไปในสถานที่แห่งนี้ไม่มีทิวทัศน์ที่งดงามไม่มีแก่นแท้ของสวรรค์และปฐพีเพียงโรครกขึม ไม่มีสัญญาณชีวิตภายในรัศมี แสนลี้ซื้อหารู้ว่า นี่น่าจะเป็นจุดหมายปลายทางของเขา อย่างแน่นอนด้วยประสาทสัมผัสอันทรงพลังเขาสามารถสัมผัสได้ถึงหยินที่หยางหยินที่ยิ่งใหญ่และหยางที่ยิ่งใหญ่อย่างชัดเจน นี่ไงสิงโตสีทองเบิกตากว้างแผงคอมันเป็นสีทองมีลักษณะสง่างามอย่างแท้จริงราวกับว่าถูกหล่อหลอมจากทองคำ มันแบกซือหาวไว้ด้านหลังและเดินหน้าต่อไปในดินแดนรกร้างที่รกไปด้วยวัชพืชมีบางอย่างแปลกๆข้ารู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยในตอนแรกสิงโตสีทอง ดูเหมือนจะไม่ใส่ใจนักแต่เมื่อกันเข้าไปลึกกว่านั้นขนทุกเส้นของมันก็ตั้งชันสถานที่แห่งนี้ทำให้รู้สึกแปลกๆมันไม่สบายใจอย่างยิ่ง ซือหาวก็เริ่มจริงจังเป็นไปได้ไหมว่ามีดินแดนปิดผนึกอยู่ที่นี่จริงๆภูเขาที่แตกสลาย ขยายออกไปอย่างต่อเนื่องทุก ลูกยิ่งใหญ่และ ตั้งตระหง่านในอดีต แต่ด้วยเหตุผลบางประการ ตอนนี้พวกมันได้รับความเสียหายทั้งหมดไม่มีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือสมุนไพร จิตวิญญาณมีเพียงวัชพืชและเถาวัลย์แปลกๆเท่านั้นสถานที่แห่งนี้เงียบมากไม่มีสัตว์ร้ายและไม่มีนกใดๆถึงขนาดไม่มีแม้แต่แมลงในที่สุด หลังจากเดินทางมาหลายพันลี้เขาก็ได้เห็นภูเขาสีดำที่ถูกเปลวไฟสวรรค์เผาผลาญจนไหม้เกรียมสถานที่แห่งนี้แตกต่างจากที่อื่นอย่างชัดเจนภูเขาที่ใหญ่ไหม้เกรียมอย่างสมบูรณ์ตอนนี้เปลวไฟถูกดับลงแล้ว บนพื้นที่มีขี้เถ้าอยู่เต็มไปหมดแม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายหมื่นปียังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นที่นี่ บนดินแดนแห่งนี้ ที่ยังถือได้ว่าเป็นที่โล่งมันเป็นสีดำสนิทจากร่องรอยของการถูกเผาพลังแก่นหยางที่ยอดเยี่ยมซือหารู้สึกได้ว่าดินแดนแห่งนี้มีพลัง แก่นหยางมากมายสาเหตุที่สถานที่แห่งนี้ถูกเผานั้นเป็นเพราะพลังหยางที่ยิ่งใหญ่ในที่สุดเมื่อเขาเดินไปข้างหน้าอีกครั้งเขาก็ได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างออกไปมีกระดูกเต็มไปด้วยความเย็นละเยือกราวกับมันปะทุออกมาจากส่วนลึกของขุมนรกข้างหน้ามีทะเลสาบแต่ก็แห้งไปแล้ว มันกว้างใหญ่มากมีความเย็นอยู่ ปกปล่อยจากเกลียวคลื่นพลังหยินหยางยิ่งใหญ่หมุนวนไปมาในรูปแบบของหมอกควันสีดำทำให้บรรยากาศของมันน่ากลัวเล็กน้อยพลังหยินที่ยอดเยี่ยมไม่ผิด แน่นอนสิงโตทองพาซือหาวผ่านสถานที่แห่งนี้มันสร้างโล่แสงเพื่อปกป้องตัวเองโดยกลัวว่าจะมีบางสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นที่นี่ หลังจากนั้นไม่นานภูเขาที่แตกสลายจำนวนมากก็หายไป คือหาวเข้าสู่ดินแดนโบราณที่กว้างใหญ่มาก ในดินแดนนี้ไม่มีภูเขาขนาดยักษ์และไม่มีต้นไม้โบราณหรือสิ่งอื่นใด นี่เป็นที่ราบอันกว้างใหญ่ที่ทอดยาวออกไปจนสุดลูกหูลูกตา แน่นอนว่าภูมิภาคนี้ยังคงโดดเด่นเหมือนเช่นที่เคย มีชั้นขี้เถ้าสีดำอยู่บนพื้นหนาแน่น หลายจ้างมีเพียงสวรรค์เท่านั้นที่รู้ว่าอะไรอยู่ ถูกไฟไหม้ที่นี่ในตอนนั้นขี้เถ้าเหล่านี้ดูเหมือนจะฝังความรักไว้นับไม่ถ้วนทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง เมื่อได้เห็นสิงโตสีทอง เตะเศษโลหะออกจากขี้เถ้าโดยไม่ได้ตั้งใจในที่สุด ก็พบว่านี่คือกระดูกสีทองทำให้มันตกลงเป็นอย่างมาก กระดูกเซียน สิงโตสีทองตัวสั่นจาก ข้างใน เป็นเพราะมันสามารถสัมผัสได้ว่า เจ้าของกระดูกนี้ทรงพลังอย่างยิ่งในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าขอมครับ